สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมและเช่นเคยครับสุดสัปดาห์นี้นะครับเกมการแข่งขัน MotoGP กลับมาแล้วนะฮะสนามอาเซนเซอร์กิตในเนเธอร์แลนด์โอ้โหนะฮะทำไมมันเนิ่นนานเหลือเกินนึกว่าปิดพักครึ่งฤดูกาลนะครับนั่นก็เพราะว่าสนามก่อนหน้านี้ที่คาซัคสถานนะครับโซกุนเซอร์กิตเนี่ยเขาประกาศเรียกว่าเลื่อนไปนะครับมันก็เลยทำให้มันสะดุดไปเลยต้องรอไปร่วมๆเดือนหนึ่งนะครับอ่ะเฝ้ารอมาเนิ่นนานนะครับเดี๋ยวโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันจะจัดให้ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับจะโพสต์ปักหมุดกันเอาไว้ 2 จุดนะฮะก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับจัดให้แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ดึกฮะไม่ดึกไม่ดื่นนะครับเวลาในยุโรปยาวๆช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก3 ทุ่มไม่เกินนี้นะครับแข่งขันเสร็จนะฮะแล้วก็มีฟอร์มูล่าวันด้วยสิพร้อมกันด้วยนะฮะ F1 ในออสเตรเลียกันเนาะ เอาทุกคน <coughs> วันนี้นะครับหยิบยกเรื่องราวของทางนักแข่ง 11 คนนะฮะที่ยังคงใช้คำว่าสถานะว่างงานอยู่เนี่ยมาเล่ามาคุยให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับว่าพวกเขามีเส้นทางอย่างไรกันบ้างคือ 11 คนก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนก็อาจจะเรียกว่าจะยากจะง่ายกันยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาคุยกันนะครับว่าเป็นใครกันบ้างนะทุกคนเนาะ นะครับ 11 คนที่ว่าในตอนนี้นะครับได้เรียงรายชื่อก็ถ้าเป็นทาง KTM ก็จะมีแจ็คมิลเลอร์กับออกุสโตเฟอร์นันเดสครับอันนี้ไม่ได้ไปต่อกับ KTM ทั้งทีมหลักทีมรองนะครับก็คืออยู่ในสถานะจะต้องนะฮะหางานใหม่ไปยังค่ายใหม่ไปยังทีมใหม่เพราะว่านักแข่ง2คนก็มาแทนพวกเขาเรียบร้อยนะครับก็คือเอเนียบาสตินีแล้วก็มาร์วริวิญญาเลสเนี่ยเซ็นสัญญามาแล้ว แล้วก็ในฝั่งของทางยามาฮ่านะครับก็เป็นอาเร็กลินส์นะครับที่ยังไม่ได้มีสัญญานะฮะ แล้วก็ฝั่งของ ทาง Honda นะครับที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาก็คือ ทาง จอห์นเมียนะครับแล้วก็ทากากินาคากามิ ส่วนโยฮันซาโกสัญญาบวกไปเรียบร้อยรอไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็ลูก้ามารินีสัญญาก็ยังคงเหลือครับ ฝั่งของทางอาปิเลียนะครับก็จะมีอยู่ <coughs> 2 คนนะครับที่เป็นนักแข่งทีมรองก็คือ Trackhouse Racing ของทางมิเกลโอลิเวล่าแล้วก็ราอูลเฟอร์นันเดสอันนี้ยังไม่ได้รับการเซ็นสัญญานะครับว่าจะได้ไปต่อหรือจะมีใครมาแทนยังไงกันหรือเปล่านะฮะในขณะที่ทีม ในทีมโรงงานนั้นนะครับก็เรียกว่า retire ไปคนหนึ่งนะครับดังนั้นก็ไม่นับนะครับคือต้องรอคนมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็ในส่วนของทาง ดูคาติอันนี้นะครับก็จะเยอะหน่อยนะครับดูคาติก็คือ VR46 ทั้งสองคนยังไม่ได้รับการยืนยันนะฮะมาโกเบเชกี้แล้วก็ฟาบิโอดิจานาโตนิโอนะครับจะได้ไปต่อหรือว่าจะมีข่าวไปยังไงก็ต้องไปลุ้นกันอีกที มาที่ดูคาติพลาแม็กนะครับอีกทีมหนึ่งนะครับพลาแม็กเรซิ่งก็นะฮะอีกคนหนึ่งก็เรียกว่าออกจากทีมไปแล้วนั่นก็คือทางฮอยมาตินนะฮะไปตรงนี้ก็ถือว่าไม่นับครับจะต้องหาคนเข้ามาเพิ่มนะแล้วนะครับอีกคนหนึ่งที่รออยู่ก็คือฟรังโกมอร์บิเดลี่นะอันนี้ก็คือสัญญาของเขาก็จะหมดลงดังนั้นจะได้ไปต่อหรือจะอยู่ในเงื่อนไขของการเอาคนใหม่มาแทนอะไรยังไงกันหรือเปล่าก็จะต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะในขณะที่ดูคาติอีกทีมหนึ่งนะครับ Gresini Racing Team อันนี้ก็คืออีกคนหนึ่งก็ไปแน่ๆนะครับมาร์คมาร์เกสน่าจะขึ้นทีมโรงงานนะครับดังนั้นสถานะก็คือจะต้องหาคนมาแทนมาร์คแล้วก็อเล็กซ์มาร์เกสนะครับเป็นนักแข่งที่จะหมดสัญญานะครับในฤดูกาลนี้ดังนั้นจะได้ไปต่อหรือว่าจะ ไปทีมไหนยังไงกันบ้างอันนี้ก็จะต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือเป็น11คนนะครับ11คันที่จะต้องลุ้นสัญญาฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกลงไปนะครับในแต่ละคนกันนะฮะว่ามีข่าวล่ำข่าวลือออกมาหรือว่าเส้นทางจะยากจะง่ายยังไงกันบ้างเดี๋ยวเริ่มต้นที่2หนุ่มจาก KTM ก่อนนะครับ แจ็คมิลเลอร์นะฮะก่อนหน้านี้นั้นมีข่าวล่ำข่าวลือว่าทาง Honda นะครับเชื่อมโยงรายชื่อกันมานะครับเป็นข่าวลือเมื่อเดือนที่แล้วก่อนที่จะมีการประกาศว่าเขาจะไม่ได้ไปต่อกับ KTM เสียด้วยซ้ำเนี่ยแต่นะครับพอหลังจากนั้นมาปุ๊บทุกคนก็จะได้เห็นใช่ไหมฮะว่าทาง Honda นั้นมีข่าวลือ2ประเด็นออกมาแน่นอนมันส่งผลกระทบกับแจ็คมิลเลอร์แน่ๆครับนั่นก็คือข่าวลือว่าจอห์นเมียอาจจะอยู่ต่อนะฮะแต่พอไม่นานนะครับไม่กี่วันผ่านไปก็มีข่าวลือว่า Honda นั้นแอบไปสนใจท็อปรักลาสกาลิโอกลูนะฮะซูเปอร์สตาร์จาก BMW ในรายการ World Superbike อยู่ ดังนั้นถ้าเป็นไปในแบบนี้ไม่ว่า2ข่าวลือจะไปออกทางไหนนะครับย่อมไม่ดีกับแจ็คหมายความว่า แจ็คที่เคยเป็นข่าวลือกับ Honda มาก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนเส้นทางเนี่ยจะยากแล้วสิฮะดังนั้นเลยจะต้องขับหางานเต็มที่นะครับ KTM ก็ออกมาประกาศนะว่าจะสนับสนุนเขาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยกลับมาคืนฟอร์มนะครับกลับมาสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองนะครับในการแข่งขันที่เหลืออยู่ก็ค่อนข้างยาวนานอยู่เนี่ยซึ่งมันก็เป็นการดีกับเจ้าตัวแหละฮะถ้าผลงานดีมันก็จะคุยกับทีมอื่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองก็แจ็คตอนนี้ก็ถือว่า4สนามผ่านไปเนี่ยล้มติดต่อกัน3สนามนะครับแล้วก็สนามล่าสุดเนี่ยก็ไม่มีแต้มนั่นคือผลงานที่ดูย่ำแย่เหลือเกินนะทุกคนอ่ะส่วนอีกคนนึงล่ะเป็นไงฮะ ออกุสโต เฟอร์นันเดสครับตอนนี้ถ้าจะว่ากันตามตรงนี้ไม่มีข่าวลืออะไรที่มันใหญ่โตเลยนะฮะจริงๆคนอื่นก็จะมีข่าวไปโน่นไปมานี่อยู่นะฮะแต่นักแข่งคนนี้ดูเหมือนจะเงียบนะครับข่าวลือที่แวบๆว่าไปคุยกับยามาฮ่าเนี่ยผมมองว่า มันน่าจะน้ำหนักน้อยมากครับ ดังนั้นถือว่าเป็นหนึ่งคนนะฮะที่มีโอกาสจะหลุดมากที่สุดแล้วถ้าจะว่ากันตามตรงนะถ้าจะว่าเรื่องของ แบ็คคนที่จะเคลียร์ให้หรือว่าอะไรยังไงก็ตามแต่เนี่ยมันเหมือนสถานการณ์เนี่ยนะครับมีโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะหลุดว่าถ้าไม่ได้ไปต่อกับทีมไหนนะครับจะมีคนมาแทนไหมนอกเสียจากว่านะฮะจะไม่มีนักแข่งหน้าใหม่ขึ้นมาเพิ่มมาเสริมนะครับอนาคตของเขาก็จะยังคงได้อยู่ที่เดิมนะฮะสำหรับออกุสโต เฟอร์นันเดสครับ แล้วก็มาที่ ยามาฮ่าของอาเร็กรินส์นะครับเจ้าตัวก็เหมือนจะแสดงเจตนารมณ์นะฮะว่าอยากจะไปต่อกับยามาฮ่านะ ยังคงมีไฟยังคงอะไรกันอยู่แต่ทางยามาฮ่าเองก็ยังคงเงียบๆเรื่องนี้อยู่ฮะ ไม่แน่ใจว่ามีแผนจะดึงนักแข่งคนใหม่มาหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะครับแต่รินเองนะฮะแม้ว่าผลงานอาจจะยังคงจะต้องลุ้นกันอีกเยอะอยู่นะแต่หลังๆไม่ได้สัก2สนามผ่านมาทุกคนได้เห็นนะครับว่ากลับกลายเป็นว่าเขาโชว์ผลงานได้ดีกว่าฟาบิโอ ควาตาโรซะอย่างนั้นฮะ แล้วในตอนนี้นะครับสิ่งที่เรียกว่ายามาฮ่าต้องการก็คือคนที่แบบว่ามีความคุ้นเคยกับตัวรถล่ะ สถานการณ์รถในแบบนี้แล้วยังจะไปเอานักแข่งคนอื่นมาอยู่เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะทุกคนว่าไหมฮะ คือรถมันยังไม่พร้อมไงฮะ ถ้ารถยังไม่พร้อมแล้วก็ยังไม่มีทีมรองแล้วโอกาสที่จะไม่มีเนี่ย ก็ถือว่ายังคงค่อนข้างสูงอยู่นะครับทุกคนนะ เรายังไม่ได้ รับการยืนยันว่าพราแม็กกับดูคาติจะเป็นยังไงนะฮะอันนั้นก็คืออย่าเพิ่งไปหวังสิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีไงและปีหน้าถ้ายังไม่มีอีกเนี่ยแล้วจะต้องเปลี่ยนนักแข่งเนี่ยมองดูแล้วมันก็ไม่สมควรที่จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นนะฮะ คิดว่าน่าจะไปต่อกับรินส์นะครับคิดว่านะแต่เดี๋ยวรินก็บอกว่าจะคุยกันนี่แหละฮะกำลังเริ่มลงมือคุยกันไปนะ มาที่ Honda เลยครับ Honda นั้น ก็มีจอห์นเมียฮะที่สัญญาจะหมดลงนะครับมีด้วย ในส่วนของจอห์นเมียนั้นนะครับก็เห็นบอกว่ามีแนวโน้มนะครับว่าจะอยู่ต่อกับ Honda แต่แค่ไม่กี่วันผ่านมาก็มีข่าวลือว่าแอบไปคุยกับท็อปลักหรือเปล่าเนี่ยแต่นั้นตรงนี้มันก็จะต้องลุ้นกันอยู่นะครับว่า จอห์นเมียจะเป็นยังไงคือถ้าเกิดว่าคุยกับทางนั้นถ้าเขาคุยจริงนะถ้าเขาคุยกับท็อปลักแล้วเขาลงตัวหรือไม่ลงตัวยังไงเนี่ยนะฮะ โอกาสที่จอห์นเมียจะอยู่ที่เดิมก็ถือว่ามีโอกาสสูงครับเพราะว่าอายุแค่ 26 ปี Honda ก็จะมีสถานการณ์คล้ายๆกับ Yamaha นะฮะตรงที่ว่า คือ ควรที่จะมีนักแข่งที่แบบว่ามีประสบการณ์นี่เอาไว้กับทีมนะฮะ ไม่ควรที่จะไปเสี่ยงดวงกับคนอื่นในจังหวะอย่างเงี้ยคือเสี่ยงได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องเสี่ยง2คนเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าน่าห่วงอยู่เหมือนกันนะมันควรจะมีตัวหลักตัวยืนไว้ไหมเพราะว่าลูก้ามารินี่ทุกคนเห็นใช่ไหมฮะว่าเป็นนักแข่งเพียงคนเดียวนะครับที่ยังไม่มีคะแนนแม้แต่แต้มเดียวหลังผ่านการแข่งขันไป7สนามแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเสียจอห์นเมียไปอีกคนนึงมันมองว่าสถานการณ์มันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันผมว่าครับ คิดว่าโอกาสที่จอห์นเมียน่าจะอยู่ตรงนี้ก็ เริ่มมีน้ำหนักพอสมควรในระดับหนึ่งแล้วเนาะแต่ในส่วนของทากากินาคากามินะครับก็ลือกันทุกปีฮะว่าจะไม่ได้ไปต่อ ก็จะมีนักแข่งที่เป็นรายชื่อเชื่อมโยงก็คือไอโอกุระ จริงอยู่ครับแม้ว่านักแข่งชาวญี่ปุ่นคนนี้ในโมโตทูนะจะย้ายออกจาก Honda นะครับทีมเอเชียเนี่ยย้ายออกไปแล้วเนี่ย แต่ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า SRC ก็ยังคงเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนเขาอยู่ดังนั้นไม่ว่าจะย้ายไปยังไงด้วยความเป็นญี่ปุ่นนะฮะก็คิดว่าโอกาสเนี่ยถ้ามันจะเป็นจริงเขาต้องเป็นตัวเลือกหมายเลขหนึ่งมากกว่าทุกๆคนและในเก้าอี้ LCR ตัวนี้กันนะฮะทุกคนดังนั้นนะครับใน วัย 32 33 ในตอนนี้ของนาคากามิเนี่ย ก็เหมือนจะมีข่าวลือไม่อาจจะแตกต่างจากทุกๆปี ทุกๆปีก็อาจจะมีข่าวคนนั้นคนนี้เชื่อมเข้ามานะครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ได้ไปต่ออยู่รอดปลอดภัยจนในฤดูกาลที่ 7 ในตอนนี้เนี่ยนะแต่ในปีนี้ดูเหมือนเจ้าตัวอาจจะประกาศ retire เองหรือเปล่านะครับเห็นข่าวหรือแวบๆมาประมาณนั้นนะครับทุกคน ทีนี้มาที่อาพิเลียนะครับทีม Trackhouse เนี่ย2คนยังไม่มีสัญญาสักคนหนึ่งเลย นะฮะ ดูเหมือนว่าในตอนแรกนั้นโอลิเวล่าดูผลงานจะดีกว่าแต่นะครับช่วงหลังๆสัก 2-3 สนามมาเนี่ยกลายเป็น ทางหมายเลข 25 นะครับราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็แซงโอลิเวล่าไปแล้วในที่สุดฮะ มีโอกาสที่จะได้รับการอัปเกรดรถนะครับที่ใกล้เคียงกับเวอร์ชันโรงงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ 100% นะครับแต่ใกล้เคียงเนี่ย ประมาณอีกสัก 3-4 สนามข้างหน้าว่าอย่างนั้นฮะ ดังนั้นนะครับถ้าราอูยังคงทำผลงานได้โดดเด่นกว่ามิเกลอยู่แบบนี้นะฮะโอกาสที่เขาจะได้ไปต่อนี่มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ใช่ไหมฮะ อีกทั้งบอสของทางอาพิเลียและก็ทางบอสของทีมเองนะครับก็เหมือนมีความเห็นตรงกันนะฮะว่า ต้องการนักแข่งที่มีประสบการณ์เนี่ย นะครับเอาไว้ในทีมยังไม่กล้าอยากจะไปเสี่ยงกับนักแข่งที่เรียกว่าเป็นน้องใหม่ว่าอย่างนั้นมันก็เหมือนเป็นการตัดโอกาสโจโรเบิร์ตไปหรือเปล่าล่ะใช่ไหมแต่นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะต้องรอระยะเวลายาวนานแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าโจโรเบิร์ตยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในแบบนี้ตอนนี้โจโรเบิร์ตนั้นในโมโตทูก็เพิ่งชนะมานะครับสนามล่าสุดแล้วก็มีคะแนนในอันดับที่2ฮะตามหลังหัวแถวอยู่ประมาณ6แต้ม7แต้มเท่านั้นเองแล้วอยู่ๆนะครับถ้าเขายังคงลุ้นแชมป์โลกอยู่ในแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็น่าสนเหมือนกันนะก็อย่าลืมครับว่าอาปิเลเองก็เคยอยากจะได้นักแข่งคนนี้อยู่นะครับในช่วงประมาณสัก3ปีที่แล้วแต่ก็เขาไม่มานะครับ ดังนั้นไม่รู้นะฮะว่าบอสอาจจะบอกว่าไม่ต้องการเด็กใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผลงานเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนสโลแกนเปลี่ยนแผนหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ในทีมโรงงานเนี่ยนะครับก็คือเก้าอี้ที่ว่างลงเนี่ย รายชื่อที่เชื่อมโยงมากที่สุดก็คือมาโคเบเชกี้ฮะ แม้ว่าเบเชกี้จะฟอร์มค่อนข้างที่จะบูดนะฮะในฤดูกาลนี้นะครับ7สนามผ่านไปเนี่ยใช่ไหมก็จะมี2คนละรายชื่อแรกก็จะเป็นมาโคเบเชกี้ฮะแล้วรายชื่อรองลงไปก็จะเป็นฟาบิโอ ดิจานาอันโตนิโอนะครับแต่ไม่รู้ว่า ทีมเนี่ยจะปล่อยมาหรือเปล่าหมายถึงว่าปล่อยไม่ปล่อยเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนักแข่งนะครับถ้าเกิดว่าสัญญาของอาปิเลียนี่ส่งไปหาดิกเกียเนี่ยผมว่าเข้ามาครับ แต่ถ้าจะต้องไปคุยเองเนี่ยบางทีเขาอาจจะถือไพ่เหนือกว่าทีม VR46 ดังนั้น2คนนี้นะฮะคิดว่านะครับน่าจะเป็นรายชื่อที่ดูใกล้เคียงที่สุดของอาปิเลียนะครับมาดูซิว่าจะออกที่ใครกันนะ แล้วก็มาดูที่ดูคาตินะครับหลายทีมหน่อยนะฮะดูคาติก็อย่างต่อเนื่องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ VR46 เนี่ย ในตอนนี้ก็คือคนที่ทำผลงานได้ดีก็คือดีที่สุดในทีมนะครับเป็นหมายเลข49ครับดิกเกียเรียกว่านำมาโกเบเชกี้อยู่ถึง29แต้มถือว่าค่อนข้างห่างนะ ดังนั้นดิกเกียน่าจะง่ายนะครับกับปีนี้ฮะ แม้ว่าจะยังไม่มีโพเดียมเลยนะครับอันดับที่ดีสุดคืออันดับที่ 5 เท่านั้นเอง แต่ถ้าผลงานโดยรวมก็คือเก็บแต้มได้โดยสม่ำเสมอนะครับอันดับเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 5-7 นะครับจะอยู่ราวๆนี้เนี่ย ก็เลยทำให้แบบว่ามีคะแนนสะสมในคันที่ 9 ครับตอนนี้แต่โอกาสที่จะได้ลุ้นใน top 5 เนี่ยมันก็ยังคงเปิดกว้างอยู่เพราะว่าคะแนนมันก็ไล่เลี่ยกันมานะฮะกลายเป็นเบเชกี้ต่างหากนะครับที่ เรียกว่า ค่อนข้างจะต้องดิ้นรนนะครับแล้วก็มีปัญหากับการปรับตัวเนี่ย อาจจะปัญหาจะเยอะกว่าดิกเกียร์แต่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ connection ที่ดีนะครับเบเชกี้อาจจะได้ตรงนี้นะครับแบล็กอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะดีกว่าดิกเกียร์นะดังนั้นมันก็ถูกต้องแล้วนะครับที่ดิกเกียร์จะต้องเอาผลงานเนี่ยนะครับมาพิสูจน์ตัวเองนะฮะอาจจะไม่ได้ว่า มีอะไรอย่างอื่นที่มันนอกเหนือนะครับแต่นั้นก็ต้องว่ากันที่ผลงานอย่างเดียวกันนะสถานการณ์ของ2คนนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับที่ อาจจะย้ายทั้งคู่ก็ได้นะครับทุกคนมีโอกาสไม่ใช่ไม่มีฮะดังนั้นก็จับตาดูให้ดีๆครับ แล้วก็นะครับมาดูที่ดูคาติพราแม็กนะครับดูคาติอีกทีมหนึ่งอันนี้นะฮะ ทางมอร์บิเดลี่นะครับหลังๆมาเริ่มผลงานดีขึ้น แต่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆกล่าวคือเขาสามารถจะต่อสู้เพื่อ top 5 ได้แบบว่าถี่ๆในอีกประมาณสัก 3-4 สนามจากนี้ไปถ้าในกรณีที่เขายังไม่ได้ตัดสินอนาคตของเจ้าตัวเนี่ยนะครับพราแม็กยังไม่ตัดสินเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะได้ เป็นหนึ่งในตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าพราแม็กเองตอนนี้นะครับยังไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงกับดูคาตินะฮะแต่ถ้ายังอยู่กับดูคาติเนี่ยก็หมายความว่าเฟอร์มินอเดแกลนนักแข่งน้องใหม่ที่เซ็นสัญญาเนี่ยคงจะต้องได้มาอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดว่านะครับเสียแฟรงกี้ไปแล้วจะเอาตัวหลักตัวยืนเป็นอเดแกลนแล้วก็อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าซึ่งเราไม่รู้ว่าน่าจะเป็นในดูคาติกันเองเนี่ย มันก็น่า จะมีความเสี่ยงมากกว่าแหละจริงๆนะครับน่าจะยืนแฟรงกี้อยู่ใช่ไหมฮะแต่นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นกับทางพราแม็กนั่นหมายความว่าไม่ต่อสัญญากับดูคาติเนี่ยนั่นก็คือจะเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเกินจะคาดเดาจริงๆนะครับแฟรงกี้ก็เลยมีโอกาสนะฮะที่อาจจะนะครับอาจจะกลับมาอยู่กับอาจารย์ นะฮะ ก็คือ VR46 เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อสักครู่ว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งได้ย้ายหรืออาจจะย้ายไปทั้งคู่หรือเปล่ายังไงนะครับคือโอกาสที่ย้ายมันเกิดขึ้นได้กับทั้งคู่ไง ถ้าเกิดว่าใครคนหนึ่งย้ายไปนะครับคนที่มาแทนเนี่ย น่าจะเป็นนะฮะแฟรงกี้หรือเปล่า ก็มีโอกาสตรงนี้อยู่เหมือนกันนะฮะทุกคน รวมทั้งเก้าอี้นะครับของฮอเฮมาตินนะครับว่าใครจะมาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าปราแม็กจะเป็นถ้ากรณีที่ยังอยู่กับดูคาติเหมือนเดิมเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือรถสเปค ล่าสุดจากโรงงานนะฮะสเปคเดียวกันกับทางเปโก้กับทางมาร์คมาร์เกสในปีหน้าเนี่ยดังนั้นตรงนี้นะครับมันก็คิดว่าน่าจะมีหลายคนนะครับที่เชื่อมโยงกันมาได้นะครับหรือแม้กระทั่ง ดูคาติด้วยกันเองนะครับที่ยังคงไม่ได้สัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์มาเกสไม่ว่าจะเป็นฟาบิโอดิจานาอันโตนิโอไม่ว่าจะเป็นเบเจกี้ทุกคนหรือแม้กระทั่งนะครับ รายชื่อแบบว้าวมากนะครับทุกคนแต่จะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้หรอกแต่ก็มีรายชื่อติดสอยห้อยตามเข้ามาได้นั่นคือท็อปรักลาสกาลิโอกลูฮะ อาจจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับอยากจะอยู่ทีมโรงงานเท่านั้นถ้าจะมา MotoGP แต่ถ้านะครับเงื่อนไขมันยุ่งยากกว่าเดิมเนี่ยถ้าได้รับรถสเปคโรงงานและได้รับการ support ที่ดีพอบางทีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนใจหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบตรงนั้นกันได้นะฮะ มาที่อีกทีมหนึ่งของดูคาติก็คือทีม g l a z i n i Racing นะครับสูญเสียซูเปอร์สตาร์ของทีมไปในปีหน้านะฮะ ดังนั้นพวกเขาก็จะต้องหาคนมาอยู่ในตรงนี้ซึ่ง เรายังไม่ทราบไม่รู้ว่าสเปครถเนี่ยนะครับจะได้ใช้สเปคปีเก่าทั้ง2คันเลยไหมหรือว่า จะมีแบ่งนะครับจะมีแบ่งจากพาแม็กไปถ้าเกิดว่ามีแบ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าหลายๆคนอยากมาอยู่แน่ๆฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแบ่งเนี่ย อันนี้มันก็อาจจะเรียกว่าคงจะต้องนะครับชั่งใจนะฮะว่านักแข่งที่มีให้เลือกให้ช็อปไม่ว่าจะเป็นแจ็คมิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นออกุสโตเฟอร์นันเดสเนี่ยจะเป็นยังไงคือถ้าเป็นนักแข่งจากดูคาติด้วยกันเองเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมี ความจำเป็นที่จะต้องสลับย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้ครับคิดว่านะ ไม่น่าจะมีความจำเป็นตรงนั้นฮะ ก็คือน่าจะเป็นมองแล้วน่าจะเป็นนักแข่งจากทีมอื่นมากกว่าก็คือตัวเลือกก็คือถ้าเป็นทีมอื่นคงจะเป็นอเล็กรินในตอนนี้นะครับแจ็คมิลเลอร์นะครับอเล็กรินจากยามาฮ่าแจ็คมิลเลอร์กับออกุสโตเฟอร์นันเดสนะครับจาก KTM จอห์นเมียจาก ฮอนด้า นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้แค่นี้นะครับหรือแม้กระทั่ง2อาร์พิเลียนะครับถ้าใครคนใดคนหนึ่งหลุดจาก Trackhouse ไปเนี่ยอาจจะมีในตรงนี้นะฮะ แต่อเล็กซ์มาเคสนะครับอันนี้ก็นะฮะคิดว่าน่าจะเป็นเก้าอี้ที่เย็นนะฮะผมจะมองมาโดยตลอดนะครับว่าน่าจะเป็นเก้าอี้ที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายสำหรับเขาดังนั้นนะครับ ก็อเล็กซ์เนี่ยอาจจะ มีความหวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ลึกๆก็คือเขาคงอยากจะได้สเปคโรงงานดังนั้นพาแม็กเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับที่เจ้าตัวจะเชื่อมโยงไปแต่ถ้ามันสุดที่จะเอื้อมจริงๆนะครับอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าทีมงานก็เหมือนจะรู้ใจแต่รู้ใจหลังปีนี้ก็เหมือนกลายเป็นว่าค่อนข้างจะบอดนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยฮะถ้าจะต้องเป็นตัวหลักของทีมแล้วเนี่ยบางทีผลงานอาจจะกลับมาดีขึ้นก็ได้นะฮะดังนั้นอเล็กซ์ถ้าถามว่ามีโอกาสอยู่ที่เดิมไหมก็ว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับระหว่างเปอร์เซ็นต์ย้ายขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ย้ายหนีไปทีมอื่นกลับมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าทีมเองก็คงจะต้องง้อหน้าแข่งเหมือนกันนะฮะ คือตอนนี้สถานการณ์ของไกซินี่ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปลงเอยที่ไหนอย่างไรกันบ้างก็น่าสนใจอยู่นะฮะทุกคน ก็ครบกันหรือยังนะฮะใน11คนคงจะครบกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนนะครับนี่คือนะฮะเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าสำหรับ ข่าวล่ำข่าวลือต่างๆนะครับที่มีมากับนักแข่งนะฮะตอนนี้คนที่เป็นน้องใหม่เนี่ยที่ยืนยันแต่มีแต่เพียงผู้เดียวนะครับนั่นก็คือเฟอร์มิน อาเดแกล เซ็นสัญญากับดูคาติแบบยาวๆแล้วก็จะได้รถสเปคโรงงานแต่ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าดูคาติจะจับเขาไปไว้ที่ไหนเพราะว่ายังชุลมุนวุ่นวายยังหาข้อสรุปไม่ได้กับพราแม็กไม่รู้ว่ายื้อกันดึงกันเพื่อเหตุอันใดกันแน่นะครับ ดังนั้นก็ยังคงเรียกว่า จะต้องเฝ้ารอเฝ้าจับตาดูนะครับว่านะครับอนาคตของเฟอร์มินเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่ถ้าพราแม็กย้ายไปยามาฮ่านั่นหมายความว่าดูคาติอาจจะต้องหานะครับ เก้าอี้ให้เขาอยู่ต่อซึ่งก็คงอาจจะเป็น3ทีมที่เหลืออยู่แต่ถ้าพราแม็กได้รถสเปค ปีเก่าคันหนึ่งปีใหม่คันหนึ่งสมมุตินะฮะอันนี้ก็จะกลายเป็นความปวดหัวของดูคาติไปอีกว่า พราแม็กจะกลายไว้ใครจะต้องมีประสบการณ์มากกว่าเฟอร์มินเนี่ยจะมาขับรถสเปคปีใหม่ปีเก่าล่ะแล้วเฟอร์มินเด็กใหม่ไม่มีประสบการณ์จะต้องขับปีใหม่เลยหรือเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนะจัดการกันหลาย ขั้นตอนกันเหลือเกินนะครับในตรงนี้กันซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของเฟอร์มินก็ออกมาขู่ดูคาตินะฮะว่าถ้าคุณยกเลิกสัญญากับเฟอร์มินเมื่อไหร่เนี่ยคุณโดนฟ้องอ่วมแน่ๆนะฮะว่าอย่างนั้น ดูคาติก็ทำอะไรยังไม่ได้นะฮะตอนนี้ได้แต่รออย่างเดียวนะครับบทสรุปจากพาแม็กว่าจะเป็นไปยังไงกัน ในขณะที่นักแข่งคนอื่นๆนะครับที่มีโอกาสเนี่ยมันก็เป็นแค่ข่าวลือย้ำนะครับคนที่ยืนยันมีแค่เฟอร์มินคนเดียวนะฮะ คนที่เป็นข่าวลือก็ไม่ว่าจะเป็นไอโอกุระนะครับไม่ว่าจะเป็น ทอปรักลัสตาซิโอกลูสองคนนี้นะครับที่ ข่าวลือเล่นกันมานะฮะทุกคนนะครับเดี๋ยวโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันย้ำกันนะฮะจะโพสต์เอาไว้ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับแล้วก็จะโพสต์ปักหมุดเอาไว้ใน Facebook Fanpage นะครับฝากติดตามผมในทุกช่องทางกันด้วยนะครับทั้ง Facebook ใช้ชื่อเดียวกันแหละนะครับ Biker Man คนรัก MotoGP นะฮะในแพลตฟอร์มของ TikTok ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปสนับสนุนผมในการสั่งซื้อสินค้านะครับจากทั้ง Shopee และ Lazada ฮะโดยเฉพาะ Shopee เนี่ยนะครับสินค้าที่นำมาโพสต์ขายทุกวันนะครับในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆสามารถจิ้มเข้าไปดูสินค้าต่างๆมากมายเนี่ยอันไหนถูกใจอันไหนน่าจะเป็นประโยชน์อันไหนใช้อยู่แล้วเนี่ยสั่งซื้อได้นะครับนั่นคือหนึ่งช่องทางที่จะสนับสนุนผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ้านผมฝนตกมาทั้งวันเพิ่งจะหยุดไปในช่วงบ่าย เมื่อสักครู่นี้ก็เริ่มโปรยมาหน่อยนึงนะทุกคนตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ